เอาถนนสี่ห้าสิบปีเนาะสี่แยกตัดไม้ทางไปเชียงดาเนาะ มันเป็นการเกิดอุบัติเหตุใหญ่เนาะ อุบัติเหตุใหญ่ รถดำ อยู่สี่แยกอยู่สี่แยกสี่แยกสามแยกสามแยก สามแยกหางตัดไม้ ตัวนี้เอากันนี้ดีเลยจุดนี้เลยเอากันเรื่อยๆ นี่นะ รถไอพีรถไอข่อยเดินนี่เด้อ รถไอพีข่อยนี่แหละ รถทีมงานรถไอพีรถไอหัก เป็นไงโซเฟอร์ปลอดภัยแล้วอ่ะ เออใครใครใครโซเฟอร์ปลอดภัย ไม่นาน อ๋อ มันก่อมาเลย สิบล้อสิบล้อใส่กับหางลากเนาะสิบล้อใส่กับหางลาก โชเฟอร์ปลอดภัยแล้วโชเฟอร์ปลอดภัยแล้ว แล้วรถไอ้ข่อยหัวจนบ่มีเลย บอบอรถไอ้ข่อย หัวจนบ่มีเลย โชเฟอร์ฟงออกเด้โชเฟอร์นี่เด้ โชเฟอร์ฟงออกอย่างหน้าแว่นเลยนะ คนบ่เป็นอย่างคนเจ็บอยู่แต่ปลอดภัยแล้ว คนเจ็บหลายคนเจ็บหลาย หัวหัวออกเลย เบิดเลยเบิดเลยแล้วก็เนี่ย
มันก็จะเลือกเขานี่แหละแต่ว่ารีบเพราะมันตึงเห็นเสาแล้วรีบเสา
หักออกแล้วมันนี่มันต่ำนี่ก็ ดึงออกมาเลยมัน
ถือว่าแห้งรถรุ่นนี้เป็นไฟ
คันรถคันที่ว่าคันที่ว่า
ลงขุมนี่ยังไม่อยู่เนาะ รถเฝ้านี่เลยเลยรถเฝ้า
เอาลงขุมนี่ยังไม่อยู่เนาะขึ้นที่
รถหนักขนาดรถหนักขึ้น
คุม
คอนี่ปีขึ้นคอไม่เนาะ
คุมบักใหญ่คุมบักใหญ่ลงไปได้เสยคุมบักใหญ่ลงไปยังขึ้นมาอีก อย่างหน้าแตกหมดเลยอย่างหน้าเนี่ย โอ้ แม่ละหางลากกอหัวออก
เห็นไหม